สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ยินดีต้อนรับนายทนวิทย์ชูทอง ผู้ตรวจราชการกรม เขตที่ 6 และ 7 ในการตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ฝ่ายบริหารทั่วไป นำโดยนางสาวจิรายุศรีใสนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง มีบุคลากรรวมจำนวน 36 คน ประกอบด้วยข้าราชการ 17 คน ลูกจ้างประจำ 2 คน พนักงานราชการ 11 คน และพนักงานจ้างเหมาบริการ 6 คน ร่วมกันปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานและงบประมาณ นำโดยนายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ข้อมูลทั่วไปของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร จังหวัดระนองมีสหกรณ์และทั้งหมด 41 แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์ทั้งหมด 22 แห่ง สมาชิกจำนวน 24,442 ราย ประกอบด้วยสหกรณ์ภาคการเกษตร 11 แห่ง สมาชิกจำนวน 14,155 ราย สหกรณ์นอกภาคการเกษตร 11 แห่ง สมาชิกจำนวน 6,287 ราย กลุ่มเกษตรกรทั้งหมด 16 แห่ง สมาชิกจำนวน 1,835 ราย ชำระบัญชีทั้งหมด 3 แห่ง แบ่งเป็นสหกรณ์จำนวน 2 แห่ง และกลุ่มเกษตรกรจำนวน 1 แห่ง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ได้รับแผนปฏิบัติงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีจำนวน 6 แผน 30 งานต่อโครงการงบประมาณ รวม 6,283,436 บาท ผลการเบิกจ่ายงบประมาณเดือนเมษายน 2568 แผนการเบิกจ่ายงบประมาณร้อยละ 67 ผลการเบิกจ่ายร้อยละ 63.96 การเบิกจ่ายงบลงทุน ครุภัณฑ์ยานพาหนะและขนส่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ได้รับรถบรรทุกดีเซลขนาด 1 ตัน จำนวน 1 คัน ราคา 885,900 บาท ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเรียบร้อยแล้ว ภายในไตรมาสที่ 1 กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ นำโดยนางสาวธนวรรณ ปานโชติ ผู้อำนวยและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการตามแผนงานดังนี้ ผลการส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรให้มีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น เป้าหมาย สหกรณ์ภาคการเกษตร 11 แห่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตร 11 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 16 แห่ง ตัวชี้วัด สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีสถานะดำเนินการ มีอัตราการขยายตัวของปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 ผลการดำเนินงาน สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจลดลงร้อยละ 28.78 โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก เป้าหมายส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับมาตรฐานและสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าชุมชนจำนวน 2 แห่ง คือ กลุ่มสตรีสหกรณ์บ้านบางกุ้ง และกลุ่มกาแฟคั่วบดบ้านไร่ใน ผลการดำเนินงานมูลค่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มขึ้นร้อยละ 43.44 โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรเป้าหมาย 1 แห่ง จำนวน 20 ราย คือ กลุ่มเกษตรกรทำสวนนาคา ผลการปฏิบัติงาน สมาชิกกลุ่มเกษตรกรได้รับการส่งเสริมทำการเกษตรปลอดภัย 20 ราย และยื่นขอใบรับรองมาตรฐานสินค้า GAP จำนวน 20 ราย โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการเป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.ระนองอาจำกัด มีการบริหารจัดการตลาดกลาง ศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ตลอดห่วงโซ่อุปทานของสหกรณ์และการมีส่วนร่วมด้านการบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์ โครงการสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าการเกษตรและอาหาร เป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.ระนองจำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนปากจันมียอดจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยเพิ่มขึ้นร้อยละ 80 ผลการดำเนินงาน ผลผลิตของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรยังไม่ถึงฤดูการผลิต โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร เป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.ระนองจำกัด ผลการดำเนินงานจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรตามบริบทและศักยภาพ มูลค่าการจำหน่ายสินค้าเกษตรแปรรูป 132,000 บาท โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ส่งเสริมแปลงใหญ่สหกรณ์ให้มีการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกันตลอดห่วงโซ่ และจัดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และเชื่อมโยงการตลาดแปลงใหญ่สหกรณ์ แปลงใหญ่ที่จัดตั้งปี 2566 จำนวน 3 แปลง โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร กิจกรรมที่ 1 ส่งเสริมการเพิ่มปริมาณธุรกิจ การดำเนินธุรกิจ และการมีส่วนร่วมของสมาชิกในธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เป้าหมายสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระจำกัด กำหนดจัดอบรมวันที่ 25-26 เมษายน 2568 กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ นำโดยนางสาวดวงรัตน์ เมฆพยัพ ผู้อำนวยจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการตามแผนงานดังนี้ การส่งเสริมและพัฒนาให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็ง สหกรณ์ภาคการเกษตร มีความเข้มแข็งระดับ 1 และ 2 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 48 ผลการดำเนินงานระดับ 1 ไม่มีระดับ 2 1 แห่ง รวม 1 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 5.09 สหกรณ์นอกภาคการเกษตร มีความเข้มแข็งระดับ 1 และ 2 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 58 ผลการดำเนินงาน ระดับ 1 6 แห่ง ระดับ 2 ไม่มี รวม 6 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 54.55 กลุ่มเกษตรกรมีความเข้มแข็ง ระดับ 1 และ 2 ไม่น้อยกว่าร้อยละ 33 ผลการดำเนินงานไม่มี ผลการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ได้ดำเนินการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ภายใน 150 วัน เรียบร้อยแล้ว สะสมตั้งแต่กันยายน 2567 ถึงมีนาคม 2568 รวม 6 สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรได้ดำเนินการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเรียบร้อยแล้ว สะสมตั้งแต่กันยายน 2567 ถึงมีนาคม 2568 รวม 2 แห่ง ส่วนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีปีบัญชี 31 มีนาคม ยังอยู่ในระยะเวลาที่กำหนด ส่งเสริมและพัฒนาเพื่อพิจารณาคัดเลือกเป็นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายจำนวน 6 แห่ง ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนในโรงเรียน ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป้าหมาย โรงเรียนบ้านในวง ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียนในโรงเรียนเพียงหลวง ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี เป้าหมาย โรงเรียนเพียงหลวง 15 บ้านรังแตน ออกหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารจำนวน 2 ครั้ง ผู้เข้ารับบริการจำนวน 162 ราย ขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป้าหมาย 2 แห่ง คือ สหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด และสหกรณ์เครดิตยูเนียนทองหลางร่วมใจพัฒนาจำกัด เบิกจ่ายเงินอุดหนุนให้กับสหกรณ์เป้าหมายเรียบร้อยแล้ว โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร เป้าหมาย 2 พื้นที่ คือ ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าลำเลียงละอุ่น และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองเสร็จกวด ป่าเขาหินช้าง และป่าเขาสามแหลม ผลการดำเนินงานสำรวจ จัดทำฐานข้อมูล แนะนำส่งเสริม และร่วมบูรณาการสนับสนุนการดำเนินงานในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด และติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อวางแผนระบบการผลิต การตลาด และเสริมทักษะการเป็นผู้ประกอบการให้กับเกษตรกรใน 2 พื้นที่จำนวน 80 ราย และจัดประชุมคณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาด ระดับจังหวัดจำนวน 1 ครั้ง กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์นำโดยนางสาวจันยาวัน ภูลสวน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการตามแผนงานดังนี้ กับปิดบัญชีประจำปีได้ภายใน 30 วันนับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรสามารถจัดทำงบการเงินและปิดบัญชีประจำปีได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชีร้อยละ 100 เป้าหมาย สหกรณ์ 22 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 16 แห่ง ผลการดำเนินงาน ปีบัญชี 30 กันยายน 67 ถึง 30 มิถุนายน 68 สหกรณ์ 11 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 9 แห่ง รวม 20 แห่ง คิดเป็นร้อยละ 52.63 การส่งเสริมให้ผลการดำเนินงานของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรมีกำไรประจำปี ผลการดำเนินงาน สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร มีกำไรประจำปี สหกรณ์ 9 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 7 แห่ง รวม 16 คิดเป็นร้อยละ 42.11 โครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์ต่อกลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ เป้าหมายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีหนี้ค้าง NPL ได้รับการส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการสินเชื่อที่มีประสิทธิภาพจำนวน 3 แห่ง ได้แก่ สหกรณ์การเกษตรกระบุรี จำกัด สหกรณ์รถยนต์โดยสารระนอง จำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำนาปากจันจำนวนมูลหนี้ค้างชำระเฉลี่ยของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 25 ผลการดำเนินงาน มูลหนี้ค้างชำระของสมาชิกลดลงร้อยละ 7.39 โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร กิจกรรม ขับเคลื่อนและยกระดับการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร เป้าหมาย สหกรณ์ความเข้มแข็งชั้น 1 จำนวน 4 แห่ง สหกรณ์ความเข้มแข็งชั้น 2 จำนวน 2 แห่ง และสหกรณ์ความเข้มแข็งชั้น 3 จำนวน 3 แห่ง รวม 9 แห่ง ผลการดำเนินงาน จัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการควบคุมภายใน และจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผนขับเคลื่อน โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร กิจกรรม ปรับปรุงกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินงานสู่สหกรณ์ เป้าหมาย สหกรณ์การเกษตรกระบุรี จำกัด และสหกรณ์การเกษตรสุขสำราญจำกัด ผลการดำเนินงานจัดประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำ ทบทวนแผนปรับปรุงการดำเนินงานให้กับสหกรณ์เป้าหมายจำนวน 2 แห่งเรียบร้อยแล้ว โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร กิจกรรม พัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการองค์กร และการจัดทำงบการเงินสหกรณ์ภาคการเกษตร กำหนดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาประสิทธิภาพในการจัดการองค์กร และการจัดทำงบการเงินสหกรณ์ภาคการเกษตรกลุ่มเกษตรกร ในเดือนมิถุนายน 2568 เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ลูกหนี้ตามคำพิพากษาจำนวน 3 แห่ง คือ สหกรณ์การเกษตรละอุ่นจำกัดสถานหนี้ กระบวนการบังคับคดี ติดตามหนี้ ขายที่ดินแล้ว ต้นเงินคงเหลือ 154,754.06 บาท สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านบางแก้ว จำกัด สถานะหนี้ศาลพิพากษาตามยอม ส่งชำระได้ตามกำหนด ต้นเงินคงเหลือ 869,704 บาท 99 สตางค์ และสหกรณ์การเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินป่าน้ำขาว จำกัด สถานีศาลไกล่เกลี่ย ลดค่าปรับ 50% ลดดอกเบี้ย 25% มูลหนี้ 2,969,000 บาทชำระ 4 ปี งวดที่ 1 เท่ากับ 593,000 สิงหา 67 ผิดนัด เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จังหวัดระนองมีหนี้ที่จะถึงกำหนดชำระในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 8 แห่ง ยอดถึงกำหนดชำระ 10,650,000 บาท สหกรณ์สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด แผนการเบิกจ่าย ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 กรมส่งเสริมสหกรณ์อนุมัติเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้จังหวัดระนอง จำนวน 19.135 ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการปกติ จำนวน 0.435 ล้านบาท โครงการพิเศษ จำนวน 18.7 ล้านบาท และจังหวัดขออนุมัติจัดสรรเพิ่มเติม จำนวน 3.0 ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว 12 ล้านบาท ให้กับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธกส.ระนอง จำกัด เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด ปีที่ 9 วงเงินได้รับจัดสรร 5,200,000 เบิกจ่ายปี 2567 จำนวน 4,50,000 ได้รับชำระ 100% ติดตามหนี้ค้างชำระปี 2565 จำนวน 50,000 บาทคงเหลือหนี้ค้างชำระ 50,000 บาท มีวงเงินคงเหลือ 5,150,000 บาท จังหวัดระนองได้สำรวจความประสงค์ขอกู้เงินกองทุนสงเคราะห์ โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาดปีที่ 10 มีกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 8 แห่ง วงเงิน 5,900,000 บาท เงินกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ FTA ปัจจุบันกลุ่มเกษตรกรทำสวน จับปะระ มีต้นเงินคงเหลือจำนวน 302,000 บาท กำหนดชำระงวดปีที่ 9 จำนวน 35,000 บาทภายใน 15 มิถุนายน 2568 กลุ่มตรวจการสหกรณ์นำโดยนางสาวปัทมา รัตนวรรณ ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจการสหกรณ์ได้รับมอบหมายให้ดำเนินงานตามแผนงานโครงการดังนี้ กำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การตรวจการสหกรณ์ ผลการดำเนินงาน จัดประชุมซักซ้อมการตรวจการสหกรณ์ ให้ความรู้ผู้ตรวจการสหกรณ์1ครั้ง ตรวจการสหกรณ์โดยทีมตรวจสอบระดับจังหวัด 25% เป้าหมาย 6 แห่ง ตรวจสอบแล้ว 3 แห่ง การตรวจสอบยืนยันยอดภาระผูกพัน สอบทานหนี้ สามารถเข้าสอบทานหนี้ได้ 104 ราย ตรวจการตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ 15% เป้าหมาย 4 แห่ง สามารถตรวจการได้ 3 แห่ง ติดตามประเมินผลความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหา ข้อบกพร่องของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรจำนวน 2 แห่ง คือ สหกรณ์เครดิตยูเนียนอมานสุขสำราญจำกัด และกลุ่มเกษตรกรทำสวนบางแก้ว จัดประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาการดำเนินงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง จกบ เป้าหมาย 4 ครั้ง ดำเนินการจัดประชุมแล้ว 2 ครั้ง ขับเคลื่อนการชำระบัญชีสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร จังหวัดระนองมีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรอยู่ระหว่างชำระบัญชี 3 แห่ง คือ สหกรณ์ผู้ผลิตผลไม้บ้านในวง จำกัด ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่ 6 สหกรณ์การเกษตรละอุ่น จำกัด ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่ 6 และกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงสัตว์น้ำทรายแดง ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่ 6 กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 นำโดยนายจักรวาล คเชนทร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 รับผิดชอบพื้นที่อำเภอเมืองระนอง อำเภอกะเปอร์ และอำเภอสุขสำราญ สหกรณ์ในความรับผิดชอบ 15 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 6 แห่ง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 นำโดยนางสาวอติการ วงศนรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 รับผิดชอบพื้นที่อำเภอกระบุรี และอำเภอละอุ่น สหกรณ์ในความรับผิดชอบ 7 แห่ง กลุ่มเกษตรกร 10 แห่ง